โรงเรียนบ้านสะปำมงคลวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ต เปิดสอนนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ที่มีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรม คือ มีนักเรียนที่มาจากกลุ่มชาติพันธุ์ชาวไทยใหม่ อันเป็นกลุ่มชนดั้งเดิมของภูเก็ต มีวิถีชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว นอกจากนี้ยังมีความหลากหลายทางด้านศาสนา ทั้งพุทธ คริสต์ และอิสลาม จึงนับได้ว่าเป็นโรงเรียนที่เป็นสังคมพหุวัฒนธรรมอย่างแท้จริง ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้โรงเรียนบ้านสะปำมงคลวิทยา ต้องหยุดจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ ปรับเปลี่ยนการจัดการเรียนการสอนมาเป็นรูปแบบออนไลน์ On Hand On Demand และ On Air และด้วยแนวคิดของผู้บริหารและคณะครูที่ว่า การเรียนรู้ไม่หยุดนิ่ง การเรียนรู้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในห้องเรียน หากแต่สามารถเกิดขึ้นนอกห้องเรียนได้ ซึ่งในปัจจุบันการจัดการเรียนรู้นอกห้องเรียน สามารถสร้างความน่าสนใจให้กับผู้เรียนได้ ด้วยเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปตามยุคสมัย รวมถึงความสามารถทางด้านดิจิทัล หรือ Digital Literacy ของครูในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทั้งนี้การจัดการเรียนรู้ที่เกิดขึ้น จะต้องคำนึงถึง Learning Style หรือรูปแบบความต้องการในการเรียนของนักเรียน ให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการออกแบบการเรียนรู้ หรือ Learning Design ซึ่งนักเรียนระดับช่วงชั้นที่ สอง โรงเรียนบ้านสะปำมงคลวิทยา มีความต้องการการเรียนรู้ในรูปแบบ On Demand อันเนื่องมาจากความพร้อมของอุปกรณ์เทคโนโลยีที่นักเรียนมี รวมไปถึงเวลาที่นักเรียนสามารถใช้ในการเรียนรู้ได้ จึงนำมาสู่การวิจัยและพัฒนารูปแบบการเรียนรู้แบบ On Demand ของคณะครูระดับช่วงชั้นที่ สอง โดยใช้แนวคิดการเรียนแบบยืดหยุ่น หรือ Flexible Learning Approach โดยใช้ตัวชี้วัดต้องรู้ควรรู้ในหลักสูตร มีการวัดประเมินผลที่หลากหลาย และเน้นการวัดประเมินผลแบบ Formative Assessment สำหรับการสร้างช่องทางการติดต่อ คุณครูประจำชั้น หรือคุณครูประจำรายวิชา ได้มีการสร้างเครือข่าย และการมีส่วนร่วม หรือ Network Building and Participatory ของนักเรียนและผู้ปกครอง โดยใช้การสื่อสารทางแอปพลิเคชัน ไลน์ เป็นหลัก การพูดคุยทางโทรศัพท์ หรือทางโซเชียลเน็ตเวิร์กอื่น ๆ การดำเนินการสร้างคลิปวิดีโอการเรียนรู้ผ่านช่องทาง YouTube คณะครูสร้างสื่อที่มีคุณภาพ โดยใช้แนวคิด หลักการ และกระบวนการสร้างสื่อการเรียนรู้ แอดดี้ Model ซึ่งเริ่มต้นจากการวิเคราะห์ถึงสาเหตุของปัญหา การออกแบบกระบวนการเรียนรู้ การพัฒนากระบวนการเรียนรู้ การดำเนินการ ไปจนถึงการวัดและประเมินผล โดยโรงเรียนบ้านสะปำมงคลวิทยา มีช่องทางการเรียนรู้ผ่านช่อง YouTube คือ Bansapam Channel การวัดและประเมินผล ในระดับช่วงชั้นที่สอง มีการใช้ระบบ คิว Info Live Worksheet และการส่งงานผ่าน Google Form การแสดงผลงานนักเรียนผ่านเว็บไซต์ ในกรณีนักเรียนกลุ่มเสี่ยง คุณครูประจำชั้น ร่วมกับฝ่ายวิชาการของโรงเรียน ดำเนินแผนติดตามนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยมีการประยุกต์ใช้แนวคิด Blend Learning หรือที่ผสมผสานการเรียนรู้หลากหลายรูปแบบเข้าด้วยกัน โดยการมอบหมายงานจากหนังสือ หรือแบบฝึกหัดที่นักเรียนสามารถทำที่ใด เวลาใดก็ได้ การนิเทศและติดตาม ใช้หลักการนิเทศและติดตาม โดยใช้ พี ไอ ดี อาร์ อี อาร์ Model ซึ่งท่านผู้อำนวยการจะเป็นผู้ติดตามคณะครู ผู้ปกครอง และนักเรียน เพื่อให้การเรียนรู้ของนักเรียนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และได้รับประโยชน์จากการเรียนรู้อย่างสูงสุด การขยายผลสู่ช่วงชั้นอื่น ใช้หลักการจัดการความรู้ หรือ Knowledge Management นั่นคือการสังเคราะห์ข้อมูล อันจะนำมาซึ่งองค์ความรู้ที่เป็นหลักการสามารถถ่ายทอด เผยแพร่ และส่งต่อได้ โรงเรียนบ้านสะปำมงคลวิทยา ตระหนักถึงการเรียนรู้เพื่อสร้างความเป็นผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เน้นการเรียนรู้แบบ Lifelong Learning หรือการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อสร้างความสุขในการเรียนรู้ และเพื่อพัฒนาแนวคิด Home Based Learning ที่จะสามารถรองรับการศึกษาในอนาคตต่อไป